ถ้าพูดถึง Armour เนอะเรามาค่อยๆมาอธิบายทีละเรื่องก่อนเนาะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของระบบนะตัว Armour นะครับอันนี้เป็น Armour Twin นะครับผมเป็น Armour สองแขนนะครับเราไม่ค่อยได้หยิบออกมาโชว์เท่าไหร่เนอะอันนี้จะเป็นระบบ Gas Spring นะครับที่รับน้ำหนักได้ สิบเอ็ด กิโลจับจอได้ขนาด สองจอนะสองจอจอละสามสิบ max maximum นะที่ประมาณ สามสิบห้า นิ้วนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณใช้ฝั่งนึงเล็กฝั่งนึงจะเอาเป็นแนวตั้งอะไรเงี้ยนะครับผมเรื่องของไซส์จอมันก็สามารถที่จะเพิ่มได้ key หลักอยู่ที่น้ำหนักจอนะครับโอเคนะ ทีนี้เนี่ยตัว Armour นะครับผมอันนี้นะฮะ Armour เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือตัวแก๊สเป็นระบบ gas spring เนอะก็คือเราเรารับรองนะครับผมว่าไอตัวเรื่องของ gas spring สามารถที่จะปรับขึ้นหรือลงเนี่ยได้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ครั้งนะครับผมอันนี้ก็คือที่ Certify ที่มีการ testing มานะครับมี report อะไรทุกอย่างชัดเจนนะครับนะก็ไอตรงนี้นะฮะ ด้วยที่ว่าระบบของมันนะครับเป็น gas spring บวกกับเป็นการ pre-assemble มาจากทางโรงงานนะครับทีนี้เนี่ยเรื่องของ ความแข็งแรงของ Armour ก็ทาง Ergonoz เองก็ยังพูดอยู่ตลอดว่ารุ่น Armour เนี่ยเป็นรุ่นที่แข็งแรงที่สุดใน Ergonoz ณตอนนี้นะครับผมยังไงแล้วเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากคำว่าแข็งแรงนะครับผมก็ยังมีระบบอื่นๆมาด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอตัว Quick Release Plate ที่มันเป็น Key Lock นะครับนี่นะฮะตรงนี้นะสามารถที่จะปรับได้นะครับผมนะแล้วก็แค่เอาไปเสียบขึ้นจอก่อนเนอะแล้วเอาจอขึ้นไปเสียบนะครับปึ๊บอ่าแล้วทีนี้สามารถที่จะหมุนได้นะครับสามร้อยหกสิบองศาทุกอย่างนะฮะและแล้วอีกทีเด็ดอีกอย่างนึงก็คือตัวนี้นะครับตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นระบบ Wall Clamp Protection ที่รุ่นเล็กๆจะไม่มีอย่างตรงนี้รุ่นคออันนี้จะไม่มีเนาะเห็นไหมเขาจะขยับไปข้างหลังได้ถูกไหมแต่ตอนนี้เราล็อกไว้อยู่ทีนี้มันกลายเป็นว่ามันขยับไม่ได้นะมันไปไม่ได้มันต้องคลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับก็อ่ะเดี๋ยวลองคลายให้ดู ปึ๊บอ่านี่นะ เราแค่เอาหัวแบนนะครับไปขันออกนะครับผม อ่ะ เราคลายออกมาปุ๊บทีนี้เห็นไหมมันดันไปข้างหลังได้แล้ว ซึ่งอันนี้ครับมันก็คือระบบ Wall Clamp Protection ของเออของตัว Armour ด้วยนะครับผมอ่ะนอกเหนือจากนี้ก็จะมีตัว ยู เอส บี นะครับที่เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง ช่องนะครับที่จะ relocate จากตรงหลังเครื่องนะครับหลัง พี ซี ตรงนี้ให้ออกมาอยู่บนโต๊ะของเรา และอันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีและฟังก์ชันของตัว Armour นั่นเองนะครับผมอีกอย่างนะอีกอย่างขอแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือ Armour เนี่ยที่บอกว่ามันแข็งแรงที่สุดเพราะอะไร ทุกอย่างเป็นอลูมิเนียมหมดเป็นเมทัลทั้งหมดนะครับและนี่ก็คือ Armour ของ Ergonoz ครับผม